สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่รีเบล300เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตัวเดิม
ผมเคยอยู่
ตัวนี้เป็น EP 2แล้วนะครับ EP แรกผมได้ แนะนำวิธีการรื้อไปแล้วนะครับ
มันก็ตีต่อ
แต่หลายๆคนก็อาจจะรื้อเป็นอยู่แล้วล่ะ แต่เรามาทำให้ชมเฉยๆครับ เผื่อบางคนก็ยังไม่รู้ นี่คือการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยสายไฟที่ผมดึงออกตอนแรก เนี่ยที่มันจะเป็นเห็นไหมครับมันจะเป็นช่องเสียบก็เสียบคืนเสียบคืน เพียงแต่ว่าตรงนี้จะเสียบยากหน่อยนะครับพี่น้อง
ทุกวันทุกวันมันก็ชินแล้ว
ให้เราอย่าเพิ่งประกอบตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้ สลักตัวเนี้ยอย่าเพิ่งประกอบเข้าไป มันจะงัดออกมาได้ก่อน งัดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เสียบตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เสียบ1เสียบ2ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ประกอบตัวนี้เข้าไป มันถึงจะง่าย ถ้
ขาย10 บาท
าเราเสียบไปแล้ว
ทุกอย่างจะมีส่วนร่วม
เวลาเราจะเสียบไอ้
ในการช่วยเหลือผู้มีรายจ่ายน้อย
สลักตัวนี้เข้าเนี้ยมันจะยากเพราะตัวนี้มันจะแอนเข้าข้างใน
ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเราขายกันแต่ตาม
ตัวนี้นะสลักตัวนี้มันจะแอนเข้ามาทางนี้ อันนี้ก็จะแอนเข้ามาทางนี้
มาแต่เล็กๆจนกระทั่งเดี๋ยวนี้
ถ้าเราเสียบเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราก็ยัดเข้าไปเลย
โตเป็นหนุ่มเป็นสาว
มันจะง่าย
นะมีลูกมีหลานเลยก็มายังมาอุดหนุนเราอีก
แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ ตัวสุดท้ายมันไม่แอนเพราะมันใหญ่มันกว้างพื้นที่ตัวนี้จะกว้างหน่อย
ที่เราขายได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่า
แล้วก็เสียบเข้าไป
พ่อแม่เขา
เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ
พากับเรามา
ขั้วลบขั้วบวก
แล้วก็สืบมาถึงลูกหลาน
เนี่ยไอตัวนี้ผม
ที่เราขายอย่างนี้เพราะว่าพวกนี้แหละที่มาช่วยเราเราถึงอยู่ได้
สำหรับใส่สปอตไลท์ ผมยังไม่ได้ใส่ฟิวส์นะครับ เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง
เราก็อยากจะมีส่วนในการช่วยเหลือพวกเขาบ้าง
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทลองให้ดู
ทุกคนในครอบครัวสบายใจ
เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน หลังจากนั้นก็จะได้ล้างรถแล้ว
ที่ได้ มาช่วยกันขายในราคานี้ตราบใดที่เรายังมีอยู่
รับติดเรียบร้อยนะครับ
เราจะขายราคานี้
สตาร์ท เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่เลยนะครับสลัก มี2ตัวนะ ตัวหนึ่งจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ล่างสายไฟตัวเนี้ย ดึงสายไฟตัวนี้ขึ้นมาก็จะเห็นนะครับ แต่ตอนนี้ผมประกอบไว้แล้ว เก็บสายไฟให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบเบาะได้เลย เบาะอย่างที่ผมแนะนำไปขั้นแรกนะครับเราก็ยัดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็บิดเข้าไปตรงนี้ นะครับ ยัดเข้าไป แล้วก็มีรู2ตัว แล้วมีรู2รู แล้วก็มีน็อตติดอยู่กับเบาะนะครับ นี่แล้วก็สามารถขันได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ส่วนกองเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนวันหลังเพราะว่าวันนี้มันสายแล้วจะได้ไปเปิดร้านแล้ว ผมไม่ใช่ช่างซ่อมนะครับ ไม่ใช่ช่างซ่อมแต่ว่า เปิดร้านทำอย่างอื่น วันนี้เปลี่ยนแบต เรียบร้อย โอเคนะครับหวังว่าจะ ทำให้ทุกท่าน สามารถเปลี่ยนแบตได้เองนะครับสำหรับรีเบล แต่ค่อนข้างจะรื้อหลายขั้นตอนอยู่แค่นั้นแหละครับ ใช้ความพยายามหน่อยก็ได้แล้ว อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับมีไขควงแล้วก็หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมสำหรับขันเบาะ แล้วก็ไขควงสำหรับขันขั้วแบตเตอรี่ บวกลบแค่นั้นครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้รอบหน้ามีคลิปดีๆก็จะถ่ายลงมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับ